สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับเนาะ กับช่อง อีสานเรื่อยเปื่อยครับตอนนี้อยู่นอร์เวย์คือเก่า เสียงลมอาจจะแห้งเลยนะจักหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เห็นมามันจะเป็นเนิ่นๆแน่เนาะครับจักหน่อยลมก็จะแห้งตอนนี้ มา อันนี้นะครับต้นอันนี้คือต้นสตรอเบอรี่นะครับ ปีนี้ผมมาสาต้นมันก็เลยใหญ่แล้ว มันต้องตัดครับหิมะละลายปุ๊บ ใบมันก็สิแห้งตายอย่างซั่นเนาะครับเนาะเนี่ยใบมันสิแห้งหมด เราต้องมาตัดแต่งก่อนครับตัดแล้วก็ กวาดทำความสะอาดใบมันนะไม่ให้ใบออกนะครับเนาะใบแห้งออกเพราะว่าเวลามันตก เวลาฝนตกอย่างนั้นสิมันเปียกแล้ว มันสิเฮ็ดให้เกิดแบบมีเชื้อรามีหยังแหน่เนาะครับเราต้องเก็บทำความสะอาด นี่ครับกำลังกวาดไปเรื่อยๆบ่ฮู้ว่าสิแล้วจักบ่ครับเพราะว่า <laughs> สตรอเบอรี่ ติดดอกกันได้ครับทุกคนลมอาจสิแห้งเด้อขออภัยด้วยครับเด้อนี่ครับสตรอเบอรี่ออกดอกแล้ว บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแล้วทันบ่นะครับเนาะปีพอนี้บานเลยนะครับ เห็นบ่ ดอกบานแล้ว ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แหละครับกวาดเก็บถิ่มมันนะครับเนาะ หญ้าก็บ่ได้ตัดครับเพราะว่ามันบ่มีคนดูแลครับปีนี้ผมมาสานำเนาะ ก็เลย อาจสิรกแหน่จักหน่อย อันนี้ผมก็กวาดกองไว้นะครับเนาะ บ่เห็นรถเข็นครับรถเข็นจักอยู่บนไหนว่าซั่นรถเข็นมาใส่ กองใบอันนี้นะครับเนาะได้ใส่ถังเนาะครับแล้วก็ไป ถิ่มข้างนี่เนาะครับข้างๆนี่แหละให้มันเป็นปุ๋ยต่อไปครับ คันเสียงลมก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละครับเฮ็ดงานชิวๆชิวๆครับเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยนะครับเนาะเก็บไปถิ่ม ต่างกองไว้นี้ก่อนพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเสียงลม ถ้าเสียงลมเขาแห้งก็ ขออภัยหลายๆ อย่าลืมนะครับฝากทุกคน เข้ามาติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้ที่ฮอด10,000ซับนะครับเนาะ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำด้วยครับเด้อ นี่ครับเก็บใส่ถังเขียวแบบนี้แหละแล้วก็ไปถิ่มเนาะ ผมหารถที่รถเข็นบ่พอจักอยู่บันได ใส่ถุงมือนะ <laughs> นี่นะครับเกษตรเนาะเกษตรกร มักอยู่แล้วล่ะครับแบบเนี้ย บ่ต้องไปคิดอิหยังมากมายครับ สบายๆ นี่แหละครับมาก็จะเป็นวิถีชีวิตประมาณนี้นะครับเนาะ ตอนเช้าก็โรงวัวแต่ผมบ่ค่อยได้ถ่ายโรงวัวให้เบิ่งดอกเด้อครับเพราะว่า ถ่ายไปแล้วมันรู้สึกว่ามันติดเหลืองครับ มันอาจจะบอกว่าบ่เหมาะสมอิหยังจั่งซี้เนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ค่อยถ่ายครับ ที่เขาไปโรงวัวนะปีก่อน ผมไปถ่ายแล้วมันบอกติดเหลืองครับ ก็บอกว่าไม่เหมาะสมแบบนี้เนาะ ก็เลยบ่อยากถ่ายปานใดครับ ก็สิเห็นแบบนี้ล่ะ วิถีชีวิตแบบนี้ล่ะครับ มาปีนี้น่าสิอยู่ประมาณ 4 เดือนนะครับเนาะ เพราะว่า มาช้าปกติวีซ่าเฮ็ดงานเนี่ย วีซ่าเฮ็ดงานนี่สิอยู่ได้ประมาณ อยู่ได้6 เดือนเด้อครับ แต่ผมมาช้าโพด ก็เลย น่าสิอยู่ ประมาณ4 เดือนเพราะว่าเพิ่นสิพากันกลับประเทศไทยนำครับก็เลยต้องไปพร้อมกันเนาะ ต้นนี้ก็ต้นไม้จักชื่อว่าหยัง ปียอกวียอกอิหยังนี่แหละครับ <laughs> ออกเสียงบ่ถูกเนาะ บียอกบียอก น่าสิแม่น กระถิ่มอยู่แถวนี้นะครับมันเป็นปุ๋ยต่อเนาะ นี่ก็จะมีแต่หินเลยเป็นภูเขาหิน ต้นไม้ก็จะมีแต่ต้นแบบนี้แหละครับแถวเนี้ย มันหนาวครับมันอยู่ติดเขตรัสเซียครับ อยู่เหนือสุด ของนอร์เวย์เนาะ ต้นที่เป็นต้นสนต้นไม่หยังที่เป็นต้นคริสต์มาสจังซี่ก็ เพิ่นเอามาปลูกเลย มาปลูกเอามันบ่มีครับต้องเอามาปลูกเนาะ พูนฟังพุ่นพี่น้อง โอ้ยขอไป จมูกไหลหนาว ปุ่นนะครับต้องปุ่นสิเห็นบ่ครับ จะเป็นภูเขาอะไรก็หิมะละลายละลายบ่หมด ยังเห็นอยู่ครับแต่ ข้ามฝั่งภูเขาสีเขียวไปเนี่ยมันจะเป็นทะเลนะครับแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ภูเขา ที่การกั้นไว้เนาะ เดี๋ยว ยามว่างๆก่อนครับเดี๋ยวจะว่าย่างไปทางผีคือเก่า อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่อยู่ประมาณนี่กับแป้งนี่แป้งนั่น ฟังพุ่นนี่ครับเลยไปบอนก้งเด็กก็มีอีกอยู่หน่อยหนึงเนาะ อันนี้คือแบบธุรกิจครอบครัว <laughs> บ่ได้เฮ็ดแบบเป็นพวกบริษัทอหย่างเนาะทุกคน อันนี้ก็เฮ็ดได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นแหละครับนี่ก็น่าสิแป้งอันนี้แป้งปลูก มันฝรั่ง เพิ่นน่าสิปลูกหมดแล้ว เบิ่งแต่ห้อยน่าสิแม่นครับ น่าสิปลูกหมดแล้ว ผมถ่ายชีวิตแบบนี้ให้ทุกคนเบิ่งก็ จะฝ่าวเบื่อกันเด้อครับเด้อเพราะว่าผมต้องใช้ชีวิตอยู่นี่อีก หลายเดือนครับ <laughs> ก็สิวนๆเวียนๆเฮ็ดแบบนี้นะครับสตรอเบอรี่ใหญ่ พอจะสุกก็เก็บอีกเนาะครับเนาะ แต่ดอกไม้นี่คือหมดแล้วบ่ได้อันนั้นแล้ว บ่ได้ไปขายแล้ว มื้อนี้โอ้ยไปขายมื้อสุดท้าย อากาศเย็นอยู่ครับบ่ได้ใส่หมวก ปกติแถวนี้ตัดหญ้าหมดเด้อครับ มาแถวนี้ มาสะเพิ่งลงมือเฮ็ดเนาะครับเนาะเพราะว่า เพิ่งสิมาฮอดหว่างมื้อสองมื้อนี่ครับ เรือเพิ่นก็จอดไว้นี่ อันนั้นน่าสิบ่ทันได้ตัดครับแปลงนั้นต้องมาตัดใหม่อีก ทุกคนก็สิเห็นมันหญ้าๆสิเนาะเพราะว่ามันดูแลบ่ทั่วถึงครับ มันบ่มีคนเบิ่งเนาะมันคนคนเดียว ปีที่แล้วผมก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับเวลาตัดเนาะใส่แบตเตอรี่ ใหญ่ครับ ตัดเอา ทุกคนก็อยากคือสิสงสัยเนาะ เอ๊ะมานี่มันเฮ็ดงานแบบใดเนาะก็สิว่าล่ะ ก็นี่ล่ะครับงาน ก็ประมาณนี้แหละครับคือ อยู่ ต่างจังหวัดอยู่บ้านนี่แหละครับเฮ็ดงานคือกัน บ่ได้ผิดแปลกแตกต่างก็คืออากาศหนาวแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ เป็นสตรอเบอรี่เนาะมันบ่บ้านเรามันบ่มีครับบ้านเราก็ปลูกหมากไม้แบบอื่น บ่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือบ่เด้อครับเด้อ พอสิซื้อไมค์ ไมค์บลูทูธ มันสั่งบ่ทันเนาะครับเนาะผมที่แรกก็บ่รู้ว่าสิได้มาหรือบ่นะ ก็เลยบ่ได้สั่งครับ อาจสิบ่ได้ยินปานใดเด้อพี่น้อง ว่า พอสิเฮ็ดให้แล้วมื้อนี้นะครับแปลงนี้เนาะทั้งหมดนี่แหละ ว่าสิเฮ็ดให้แล้ว จักสิแล้วจักบ่ บ่รู้ว่ายามแลงสิได้ไปลงงัวบ่นะครับ โอ้อากาศ เย็นโกโก้ก็เป็นแปลกๆ <laughs> พวกปลาบลูเบอร์รี่ก็อยู่ทางนี้นะครับ เนี่ยปลาบลูเบอร์รี่อยู่ทางนี้ แต่หน่วยมันบ่ใหญ่เนาะ มีหลายแต่หน่วยบ่ใหญ่ครับมันบ่คือแถวฟินแลนด์อากาศก็ร้อนทางนี้อากาศมันหนาว หน่วยบ่ใหญ่ครับ โอ้ฟ้าเปิดแน่ล่ะเป็นสีฟ้าแล้วครับท้องฟ้า ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ มาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ว่า ออกไปนำน้ำไหลพี่น้องมันเย็น นี่นะครับ วิถีชีวิตของ ช่องอีสานเรื่อยเปื่อยเนาะ ที่มาอยู่ต่างประเทศอยู่นอร์เวย์ มาก็มาทุกปีแหละครับถ้าผู้ใดเข้ามาติดตามใหม่ก็ ฝาก ไปเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้ครับ ว่าเฮ็ดไปได้แน่เนาะ มาเฮ็ดอีหยังแหน่จั่งซี้นะ ถ้ามีโอกาสก็สิไปเที่ยวจะเห็นว่าไปเที่ยวออสโลอยู่ครับ ถ้ามีโอกาสก็สิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนะครับเนาะครับ เพราะว่าผมบ่เคยไป เคยแค่นั่งเครื่องบินมาลงนะครับบ่เคยไปเที่ยวเคยไปเที่ยวแค่ทรุมโซพวกอัตตาพวกนี้เนาะ มันก็ บ่ได้แต่ออสโลนี่เป็นเมืองหลวง ยังบ่เคยไปนะครับถ้ามีโอกาสไปก็สิถ่ายมาให้ทุกคนได้เบิ่งอยู่ครับ ฝาก อีกเทื่อหนึ่งครับ กด ไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่ก็ได้ครับ เพื่อ สิได้เป็นรายได้นะครับทุกคน ซุมื้อนี้ก็ บ่ค่อยได้ดอกครับก็ใจรักก็ถ่ายไปเรื่อยเก็บไปเป็นซีรีส์ให้ได้เบิ่งเนาะ เพื่อ มื้อใดมื้อหนึ่งเราอยากเบิ่งจั่งซี้นะครับก็สิได้มีซีรีส์ของเจ้าของ เบิ่งนะครับเนาะใน YouTube จั่งซี้มันก็เก็บได้ตลอดครับ ไว้เบิ่งยามเฒ่ากว่านี้อีก ลูกใหญ่แล้วก็สิได้เบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ด ไปเรื่อยๆจั่งซี้แหละครับมีหยังแบบมีอันใดให้เฮ็ดก็เฮ็ดไปเนาะอันใด แต่อันนี้เนี่ยยังหลายอยู่ เพื่อสิแล้วอีกหลายมื้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขออภัยด้วยเสียงลมด้วยนะครับเด้อ ไปแล้วครับสวัสดีครับ